สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผมรับโบนัสรางวัลพิเศษฟรีนะครับผม 1,500 ดอลลาร์นะครับใครที่สนใจหรือว่ากำลังมองหารายได้เสริมฟรีเนี่ยก็รีบเข้ามาทำนะครับก่อนที่จะหมดเขตอีก 4 วันทำการนะครับใครสนใจก็ลองเข้ามาทำดูได้เลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet แล้วก็เข้าร่วมรับรางวัลโบนัสพิเศษนะครับ 1,500 ดอลลาร์มีระยะเวลาจำกัดนะครับรีบทำก่อนหมดเขตใครสนใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็ให้เราทำการดาวน์โหลดแอปก่อนเลยนะครับสำหรับแอปที่จะใช้ในการทำเงินหรือว่าลุ้นรับรางวัลพิเศษเนี่ยก็คือแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Novelah ดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android นะครับพิมพ์ชื่อตามนี้ได้เลยนะครับผมจะขึ้นชื่อแล้วก็ตัวรูปไว้ให้ทางด้านซ้ายมือด้วยนั่นเองแต่ถ้าเราค้นหาไม่เจอสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดกันได้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้เลยผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เราสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้สำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครวิธีการใช้งานและก็วิธีการทำเงินต่างๆดูได้รายละเอียดด้านล่างเลยครับในคลิปนี้ผมจะอัปเดตให้แบบรวดเร็วนิดหนึ่งนะครับในการทำเงิน TrueMoney Wallet และก็การเข้าร่วมรับรางวัลโบนัสพิเศษ 1,500 ดอลลาร์ต้องทำอย่างไรนะครับสำหรับคนที่สมัครเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ให้เรากดมาที่เมนูของฉันนะครับตรงนี้เมนูที่ 5 ด้านล่างพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมให้เรากดมาที่คำว่าใส่รหัสเชิญการใส่รหัสเชิญตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็สามารถถอนเงินได้นะครับในการใส่รหัสเชิญตรงนี้นะครับผมถ้ามีของเพื่อนแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยเพราะว่าตรงนี้เนี่ยผมก็ใส่ของเพื่อนๆคนอื่นเหมือนกันที่เขาได้แนะนำผมมาเนาะถ้าเรามีของเพื่อนใช้ของเพื่อนก่อนได้ในการกรอกรหัสโค้ดนะครับเราจะได้รับคะแนนเพิ่มเติมนะครับอยู่ที่ 30,000 คะแนนถ้ามีของเพื่อนใช้ได้เลยแต่ถ้ายังไม่มีดูที่ด้านซ้ายมือได้ผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้สามารถกรอกรหัสโค้ดตรงนี้เพื่อที่จะใช้ในการรับคะแนนเพิ่มเติมได้จะกรอกหรือว่าไม่กรอกก็ได้ตามความสะดวกและก็ความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยนะครับต่อมาเรามาดูที่เมนูหน้าแรกนะครับผมหรือว่าศูนย์หนังสือตรงเมนูที่1นะครับแอปนี้นะครับจะเป็นแอปเกี่ยวกับการอ่านนิยายนะครับผมและก็การทำภารกิจต่างๆเพื่อที่จะได้รับในส่วนของคะแนนเหรียญทองในการอ่านนิยายนะครับใครที่เป็นสายอ่านนิยายชอบอ่านนิยายอยู่แล้วเราก็กดเข้ามาอ่านนิยายได้เลยในการอ่านนิยายเนี่ยเราจะได้รับคะแนนขึ้นที่ด้านบนขวามือของหน้าจอของเพื่อนๆได้เลยสังเกตที่หน้าจอบนขวามือนะครับตรงนี้มันไม่สามารถเปิดเผยนิยายได้นะมันจะเป็นจอสีดำนะครับก็ให้เราดูในหน้าจอของเพื่อนๆได้เลยนะครับต่อมานะครับในส่วนของเมนูที่2เนี่ยจะเป็นการจัดอันดับรายการยอดนิยมที่มีคนเข้าไปอ่านเรื่องนิยายเยอะที่สุดนะครับต่อมานะครับผมในส่วนของเมนูที่3นะสำหรับเมนูที่3ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นระบบของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนและก็การเข้ารับรางวัลโบนัสพิเศษ 1,500 ดอลลาร์ด้วยนั่นเองตรงนี้นะครับก็จะมีรางวัลจากการเชิญเพื่อนนะครับอยู่ที่ 180,000 คะแนนนะครับเราสามารถกดคลิกที่นี่เพื่อเชิญได้เลย ในการเชิญเพื่อนเนี่ยเราสามารถเชิญได้ทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถคัดลอกข้อความตรงนี้เนี่ยไปโพสต์ไปแชร์ไปแนะนำเพื่อนต่อได้เลย อยู่ที่เทคนิคและก็ความสามารถของเพื่อนๆได้เลยนะครับว่าจะทำอย่างไรนะครับ ต่อมานะครับเลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้จะมีโบเป็นโปรโมชั่นนะครับพิเศษ 1,500 ดอลลาร์สำหรับกิจกรรมอันดับเงินสด กิจกรรมนี้นะครับผมเหลือเวลาอีกแค่ 4 วันเท่านั้นนะทุกคนอีกแค่ 4 วันเราสามารถเข้าร่วมได้ วิธีการทำก็กดคำว่ากดตรงนี้เลยสำหรับตรงนี้เนี่ยเราจะต้องติดอันดับนะครับครองอันดับให้ได้นะครับผม1ถึง60 อันดับเท่านั้นนะครับอันดับ1เนี่ยสามารถลุ้นรับได้เลยนะครับ400 ดอลลาร์นะครับก็ถือว่าหลักหมื่นนะครับผมหมื่นบาทเลยนะครับผมแล้วก็200อันดับ 2 240 อันดับ 3 130 อันดับ 4 100 อันดับ 5 80 ก็เรียงลงไปอันดับจนถึงอันดับ 60 เลยนะครับวิธีการเข้าร่วมกิจกรรมนี้ง่ายๆเลยก็คือการเชิญเพื่อน ถ้าเราเชิญเพื่อนติดอันดับนะครับเราก็จะได้รับเงินรางวัลตรงนี้ไป อย่างเช่นตรงนี้เนี่ยมีคนที่เขาทำนะครับอันดับ 1 แนะนำเพื่อนไปทั้งหมด 9,000 กว่าคนแล้วนะถือว่าเยอะมากๆนะครับผมนี่ครับอันดับ1นะครับว่าใครอยู่อันดับไหนบ้างเขาก็จะแจ้งเราตามนี้เลย อันดับ 1 อันดับ 2 อันดับ3นะครับอันดับ 1 9,957 คนต่อการแนะนำเพื่อนนะครับตามระยะเวลาที่เขากำหนดในส่วนของกิจกรรมก็เก่งมากๆเลยเป็นผู้หญิง 2 คนนะครับอีกคนเนี่ยไม่รู้ว่าผู้หญิงหรือว่าผู้ชายนะทุกคนก็สามารถเข้าร่วมหรือก็ทำภารกิจตรงนี้เพิ่มเติมได้จากการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับต่อมานะครับผมเมนูโปรดทราบนะครับตัวนี้จะเป็นในส่วนของเรื่องนิยายที่เราเคยเข้าไปอ่านนะครับผมแล้วก็การถอนเงินกดเข้ามาที่ของฉัน แล้วก็กดคำว่าไถ่ถอนตรงนี้ได้เลยสำหรับการถอนเงินนะครับก็จะมีช่องทาง True Money Wallet แล้วก็ PayPal ในการถอนเงิน True Money Wallet นะครับจะเริ่มต้นที่ 100 นะครับสูงสุดที่ 400 บาท วิธีการถอนเงินแล้วก็กดเลือกรายการที่เราต้องการถอนนะครับว่าเรามีคะแนนครบหรือยัง ถ้าครบแล้วเราก็กดเลือกแล้วก็กดเห็นด้วยนะครับจากนั้นเนี่ยก็ให้เรากรอกชื่อจริง นามสกุลจริง ตามบัญชี True Money Wallet แล้วก็กรอกเบอร์ Wallet ได้เลย จะเป็นภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษก็ได้นะครับโอเคนะครับผมได้ทำการถอนเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อยู่ระหว่างดำเนินการหรือว่าตรวจสอบอยู่นั่นเองนะครับก็การถอนเงินล่าสุดเนี่ยผมถอนวันที่ 5 เดือน 7 นะก็รอการตรวจสอบไม่เกิน 7 วันนะครับตามที่เขากำหนดครั้งล่าสุดที่ผมได้รับแล้วก็ทำการถอนมาเนี่ยก็คือตั้งแต่วันที่ 13 เดือน 6 นู่นนะครับก็เกือบจะ 1 เดือนแล้วในการถอนเงินครั้งนี้นะครับอันนี้เป็นการอัปเดตด้วยนั่นเองก็ประมาณนี้นะครับในการทำภารกิจนะครับแล้วก็เข้าร่วมโบนัสรางวัลพิเศษเนาะ 1,500 ดอลลาร์นะครับก็ลองเข้ามาทำเงินดูได้ทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับก่อนอื่นเลยนะครับก็ให้เราทำการดาวน์โหลดแอปก่อนเลยนะครับสำหรับแอปที่จะใช้ในการทำเงินหรือว่าลุ้นรับรางวัลพิเศษเนี่ยก็คือแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Novelah ดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android นะครับพิมพ์ชื่อตามนี้ได้เลยนะครับผมจะขึ้นชื่อแล้วก็ตัวรูปไว้ให้ทางด้านซ้ายมือด้วยนั่นเองแต่ถ้าเราค้นหาไม่เจอสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดกันได้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้เลยผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เราสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้สำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครวิธีการใช้งานและก็วิธีการทำเงินต่างๆดูได้รายละเอียดด้านล่างเลยครับในคลิปนี้ผมจะอัปเดตให้แบบรวดเร็วนิดหนึ่งนะครับในการทำเงิน True Money Wallet และก็การเข้าร่วมรับรางวัลโบนัสพิเศษ 1,500 ดอลลาร์ต้องทำอย่างไรนะครับสำหรับคนที่สมัครเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ให้เรากดมาที่เมนูของฉันนะครับตรงนี้เมนูที่ 5 ด้านล่างพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมให้เรากดมาที่คำว่าใส่รหัสเชิญการใส่รหัสเชิญตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็สามารถถอนเงินได้นะครับในการใส่รหัสเชิญตรงนี้นะครับผมถ้ามีของเพื่อนแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยเพราะว่าตรงนี้เนี่ยผมก็ใส่ของเพื่อนๆคนอื่นเหมือนกันที่เขาได้แนะนำผมมาเนาะถ้าเรามีของเพื่อนใช้ของเพื่อนก่อนได้ในการกรอกรหัสโค้ดนะครับเราจะได้รับคะแนนเพิ่มเติมนะครับอยู่ที่ 30,000 คะแนนถ้ามีของเพื่อนใช้ได้เลยแต่ถ้ายังไม่มีดูที่ด้านซ้ายมือได้ผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้สามารถกรอกรหัสโค้ดตรงนี้เพื่อที่จะใช้ในการรับคะแนนเพิ่มเติมได้จะกรอกหรือว่าไม่กรอกก็ได้ตามความสะดวกและก็ความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยนะครับต่อมาเรามาดูที่เมนูหน้าแรกนะครับผมหรือว่าศูนย์หนังสือตรงเมนูที่1นะครับแอปนี้นะครับจะเป็นแอปเกี่ยวกับการอ่านนิยายนะครับผมและก็การทำภารกิจต่างๆเพื่อที่จะได้รับในส่วนของคะแนนเหรียญทองในการอ่านนิยายนะครับใครที่เป็นสายอ่านนิยายชอบอ่านนิยายอยู่แล้วเราก็กดเข้ามาอ่านนิยายได้เลยในการอ่านนิยายเนี่ยเราจะได้รับคะแนนขึ้นที่ด้านบนขวามือของหน้าจอของเพื่อนๆได้เลยสังเกตที่หน้าจอบนขวามือนะครับตรงนี้มันไม่สามารถเปิดเผยนิยายได้นะมันจะเป็นจอสีดำนะครับก็ให้เราดูในหน้าจอของเพื่อนๆได้เลยนะครับต่อมานะครับในส่วนของเมนูที่2เนี่ยจะเป็นการจัดอันดับรายการยอดนิยมที่มีคนเข้าไปอ่านเรื่องนิยายเยอะที่สุดนะครับต่อมานะครับผมในส่วนของเมนูที่3นะสำหรับเมนูที่3ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นระบบของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนและก็การเข้ารับรางวัลโบนัสพิเศษ 1,500 ดอลลาร์ด้วยนั่นเองตรงนี้นะครับก็จะมีรางวัลจากการเชิญเพื่อนนะครับอยู่ที่ 180,000 คะแนนนะครับเราสามารถกดคลิกที่นี่เพื่อเชิญได้เลยในการเชิญเพื่อนเนี่ยเราสามารถเชิญได้ทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถคัดลอกข้อความตรงนี้เนี่ยไปโพสต์ไปแชร์ไปแนะนำเพื่อนต่อได้เลยอยู่ที่เทคนิคและก็ความสามารถของเพื่อนๆได้เลยนะครับว่าจะทำอย่างไรนะครับต่อมานะครับเลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้จะมี เป็นโปรโมชั่นนะครับพิเศษ 1,500 ดอลลาร์สำหรับกิจกรรมอันดับเงินสดกิจกรรมนี้นะครับผมเหลือเวลาอีกแค่4วันเท่านั้นนะทุกคนอีกแค่4วันเราสามารถเข้าร่วมได้วิธีการทำก็กดคำว่ากดตรงนี้เลยสำหรับตรงนี้เนี่ยเราจะต้องติดอันดับนะครับครองอันดับให้ได้นะครับผม1ถึง60อันดับเท่านั้นนะครับอันดับ1เนี่ยสามารถลุ้นรับได้เลยนะครับ400 ดอลลาร์นะครับก็ถือว่าหลักหมื่นนะครับผมหมื่นบาทเลยนะครับผมแล้วก็200อันดับ2 240อันดับ3 130 อันดับ 4 100 อันดับ 5 80 ก็เรียงลงไปอันดับจนถึงอันดับ 60 เลยนะครับวิธีการเข้าร่วมกิจกรรมนี้ง่ายๆเลยก็คือการเชิญเพื่อน ถ้าเราเชิญเพื่อนติดอันดับนะครับเราก็จะได้รับเงินรางวัลตรงนี้ไป อย่างเช่นตรงนี้เนี่ยมีคนที่เขาทำนะครับอันดับ 1 แนะนำเพื่อนไปทั้งหมด 9,000 กว่าคนแล้วนะถือว่าเยอะมากๆนะครับผมนี่ครับอันดับ1นะครับว่าใครอยู่อันดับไหนบ้างเขาก็จะแจ้งเราตามนี้เลย อันดับ 1 อันดับ 2 อันดับ 3นะครับอันดับ 1 9,957 คนต่อการแนะนำเพื่อนนะครับตามระยะเวลาที่เขากำหนดในส่วนของกิจกรรมก็เก่งมากๆเลยเป็นผู้หญิง 2 คนนะครับอีกคนเนี่ยไม่รู้ว่าผู้หญิงหรือว่าผู้ชายนะทุกคนก็สามารถเข้าร่วมหรือก็ทำภารกิจตรงนี้เพิ่มเติมได้จากการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับต่อมานะครับผมเมนูโปรดทราบนะครับตัวนี้จะเป็นในส่วนของเรื่องนิยายที่เราเคยเข้าไปอ่านนะครับผมแล้วก็การถอนเงินกดเข้ามาที่ของฉันแล้วก็กดคำว่าไถ่ถอนตรงนี้ได้เลยสำหรับการถอนเงินนะครับก็จะมีช่องทาง True Money Wallet แล้วก็ PayPal ในการถอนเงิน True Money Wallet นะครับจะเริ่มต้นที่ 100 นะครับสูงสุดที่ 400 บาท วิธีการถอนเงินแล้วก็กดเลือกรายการที่เราต้องการถอนนะครับว่าเรามีคะแนนครบหรือยังถ้าครบแล้วเราก็กดเลือกแล้วก็กดเห็นด้วยนะครับจากนั้นเนี่ยก็ให้เรากรอกชื่อจริงนามสกุลจริงตามบัญชี True Money Wallet แล้วก็กรอกเบอร์ Wallet ได้เลยจะเป็นภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษก็ได้นะครับโอเคนะครับผมได้ทำการถอนเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อยู่ระหว่างดำเนินการหรือว่าตรวจสอบอยู่นั่นเองนะครับก็การถอนเงินล่าสุดเนี่ยผมถอนวันที่ 5 เดือน 7 นะก็รอการตรวจสอบไม่เกิน 7 วันนะครับตามที่เขากำหนดครั้งล่าสุดที่ผมได้รับแล้วก็ทำการถอนมาเนี่ยก็คือตั้งแต่วันที่ 13 เดือน 6 นู่นนะครับก็เกือบจะ 1 เดือนละในการถอนเงินครั้งนี้นะครับอันนี้เป็นการอัปเดตด้วยนั่นเองก็ประมาณนี้นะครับในการทำภารกิจนะครับแล้วก็เข้าร่วมโบนัสรางวัลพิเศษเนาะ 1,500 ดอลลาร์นะครับก็ลองเข้ามาทำเงินดูได้ทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ